สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับช่อง Secret Code นะฮะ และวันนี้ผมก็ขอโทษด้วยที่ลงคลิปช้าหนึ่งวัน เพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์อะไรลงจริงๆ แบบว่าคืออยากไปเอาลงคอนเทนต์นะ เพราะว่าวันนี้ผมก็กะว่าจะไปลงคอนเทนต์ไอ้อะไรนะ วิ่งตรงสวนสาธารณะของจังหวัดผมนะฮะ ซึ่งคนมันเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ เลยฮะ เยอะถึงขั้นที่แบบผมไม่กล้าถ่ายนะฮะ ก็เลยได้มาเป็นคลิปนี้นะฮะ ก็ <laughs> พรุ่งนี้ก็น่าจะ โอ้ ขอโทษเลยฮะ วันนี้ขอถามหน่อยนะฮะว่ามีใครสอบแล้วบ้างฮะท่านผู้ชมฮะ มีใครสอบเสร็จแล้วบ้าง ของผมยังไม่สอบเลย คือแบบ ไม่ใช่ว่าเชิงยังไม่สอบ สอบแล้วแต่แบบสอบยังไม่เสร็จ เพราะว่าน่าจะสัปดาห์หน้าประมาณวันที่ 17 น่าจะสอบเสร็จหมดแล้วนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะแบบมีคอนเทนต์อะไรมาให้เยอะแยะเลยนะฮะ ก็ไหนๆก็ไหนๆละ คงเห็นไอ้คลิปที่ผมลงว่าจัดเก็บห้องแล้วใช่ไหมฮะ อันนี้ผมจะมารีวิวห้องนอนของพวกผมสองคนนะฮะ ของผมสองคนนะฮะ คือหนึ่งเพื่อนของผม สองก็คือตัวผมเองนะฮะ โอเคฮะ มาเริ่มจากอันดับแรกเลยฮะ ห้องอาจจะค่อนข้างรกไปหน่อยนะฮะ นี่ฮะ ห้องค่อนข้างรกเลยนะฮะ ดูที่พื้นเนี่ยฮะ พื้นค่อนข้างรกเลยนะฮะ นี่ฮะ เป็นห้องที่แบบทำอาหารได้อะไรได้นะฮะ แบบนี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าก่อนนะฮะ แป๊บนึง โอเค เรามาอยู่ที่กล้องหน้ากันแล้วนะฮะ นี่คือสภาพของห้องพวกผมนะฮะ นี่ฮะ สภาพห้อง อันนี้โพสต์อิทกะว่าจะใช้ แต่นิสัยส่วนตัวคือเป็นคนไม่ชอบจด ไป โพสต์อิท โอ้ รก รกแบบรกจริงจังเลย โอ้ย โอ้ย กูว่าอยู่ป่ะว่าปากกาดำนี่หายไปไหน อันนี้คือภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ซื้อมาเฉยๆ กะว่าจะอ่าน แต่ก็อ่านได้แค่สองสามครั้ง ส่วนนี่ คีย์บอร์ดซื้อมาใหม่ เพราะว่าไอ้โน้ตบุ๊กของผม นี่โน้ตบุ๊กนี้ คีย์บอร์ดมันเสีย ซึ่งผมก็เลยตัดปัญหาด้วยการซื้อไอ้เจ้านี่มานะฮะ เก็บก่อน เก็บพวกขยะก่อน <laughs> คุณดูความแบบ เนี่ย <laughs> ห้องแบบรกมากเลยนะฮะ ซึ่งก็อยาก <laughs> เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นมดไหมฮะ นี่ฮะ ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเลยฮะ มด เนี่ยฮะ หมด แล้วประเด็นคือ <laughs> มดแม่ง มันไต่เข้าถังขยะครับท่านผู้ชมดู นี่มันแบบเย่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 แบบ โอ้ ไม่เกรงใจ คือแบบไม่เกรงใจนั้นกูเลยนะฮะ อันนี้ช้อนของเพื่อนผม ช้อนของไอ้ไหนวะ ไอ้สองอันนี้ สองอันนี้ นี่ฮะ มันคือเฉาก๊วยชานมกับบัวลอย บัวลอยเผือก แล้วก็มะพร้าวอ่อน บัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนนะฮะ นี่คือไข่ และนี่ฮะ อกไก่หมัก กะว่าจะอบพรุ่งนี้กิน เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไปมหาลัย กะว่าจะอบพร้อมกับนี่แหนมหมูของผม ซึ่งเอามานานแล้วแหละ กะว่าจะทำให้หมดนะ แต่ผมต้องไปหาหมอวันที่ 17 อ๋อ ไม่ใช่สิ วันที่ 16 คือวันพุธนะฮะ เนี่ย ซึ่งวันพุธผมน่าจะมีสอบ ต้องขออาจารย์ก่อนนะฮะ เก็บอันนี้ก่อน กำลัง เนี่ยฮะ กำลังดู Sword Art Online เลยนะฮะ นี่ฮะ กำลังดู Sword Art Online เลย ซึ่งตอนนี้วีบแบบวีบ Sword Art Online สุดๆ ไปเลยนะฮะ ตอนนี้ อันนี้คืองานของผมนะฮะ ท่านผู้ชมลองเดามาสิว่าผมเรียนคณะอะไร ท่านผู้ชมที่หลงเข้ามานะ ลองเดาสิว่าผมเรียนอยู่คณะอะไรนะฮะ แล้วเอาแค่คณะก็พอแล้วแหละนะฮะ ทำอะไรต่อดีวะ โอ้ย เกะกะเว้ย ไม่มีไฟนะ เพราะว่าถอดปลั๊กออกแล้ว ยกเว้นไอ้ปลั๊กนี้ รกจริงๆ เว้ย อันนี้เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้แช่มานานมาก อันนี้คือแบบสกปรก คือแบบอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชม ห้องน้ำ ไหนๆ ก็มาห้องน้ำละ มารีวิวห้องน้ำหน่อยดีกว่า นี่ฮะคือห้องน้ำของพวกผมนะ เนี่ยมีไฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเขาเรียกว่าที่ขัดตัว เขาเรียกว่าที่ขัดตัวนะฮะ กับนี่ยาสระผม อันน้ำยาบ้วนปาก ครีมโกนหนวด แล้วก็อันนี้มันหมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้ว แต่หมดยังวะ หมดแล้ว หมดแล้ว ขัน โอ้ย คือแบบ อยู่ตั้งแต่ที่ผมอยู่มานี่คือแบบรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบอ้วนขึ้นเยอะเลยนะฮะเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นเยอะเลย เพราะว่า <laughs> การลดน้ำหนักคือมันเป็นเรื่องยากสำหรับผมนะฮะ การที่มาอยู่ในเมือง เพราะว่าแบบ จะเอาไงดีล่ะ คือแบบว่า ผมค่อนข้างจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เวลาเจออะไรพวกนี้ แต่ก็พยายามนะ ไม่รู้ว่าจาก 61 นี้ลดเหลือเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะฮะ เฮ้ย ลืมไป ตักน้ำแช่ไอ้นี่ก่อน ท่านผู้ชมสงสัยนะว่าผมเช่าห้องใครนะ อันนี้คือเป็นห้องอานะฮะ ห้องอาของผมที่มาเช่าอยู่ โอเค แช่เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ค่อยมาล้างตอนกลางคืนเอา โอเคฮะ วันนี้ผมกินข้าวเที่ยงตอนประมาณ เอ้ย 4 โมงนะฮะ แล้วกูก็ลืมปิดไฟอีก บ้าบอ โอเค โอเคฮะ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวนะ ลืมเท ไอ้บ้า กลับเข้าไปก่อน ลืมเท ไอ้บ้า ถอดปลั๊กไฟออกก่อน เอามาให้ไว้ตรงนี้ อันนี้แช่น้ำก่อน แช่น้ำ โอ้ย กางเกง เฮ้ย กางเกง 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 โรลออน ทำอะไรต่อดี อ๋อ ใช่ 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 <laughs> รู้สึกรกมากเลยใช่ไหม ยูกิจัง ยูกิ <laughs> SAO Sword Art Online บ้าบอ ติดมาก ตอนนี้คือดูตั้งแต่ภาค 1 ตอนนี้ดูภาค 2 อยู่ เอ้ย โอเค กูรู้วิธีละ ฝาชักโครกมานี่ อย่างนี้เลย อันนี้เอามาแช่ ไม่ใช่แช่ดิ เอามาล้างนะฮะ แป๊บนึง ผมต้องถือกล้องไปด้วยนะฮะ ต้องขอโทษด้วย โอ้ย เฮ้ย เออ อย่างนี้สิ แล้วก็หงายอย่างนี้ ล้าง ถ้าแตกนี่กูจะฮามากเลย โอเคนะฮะ ล้างเสร็จเรียบร้อย ก็มาแช่ต่อ เฮ้ย เออ หน่อยอย่างนี้สิ อันนี้ฮะ แป๊บนึงฮะ ขอเอามือถูก่อน เพราะว่ามันติดกระทะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะขัดใจผมนิดนึงนะฮะ ว่าผมเอาพวกเศษอาหารพวกนี้เทใส่ชักโครกนี้แล้วก็กดนะฮะ คือผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ แต่ก็ เพราะว่าบางคนทำแล้วอาจจะแบบฉุนอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยแบบว่า อย่างนี้ คิดว่าตอนผมปิดเทอมนี่ผมน่าจะมีคอนเทนต์ลงให้ท่านผู้ชมได้เยอะอยู่นะฮะ โอเค ล้างเสร็จแล้ว โอ้ย กางเกง เฮ้ย นี่คือผ้าเช็ดตัวของผมนะฮะ อาจจะมืดๆไปหน่อยนะฮะ นี่ก็พวกกางเกงแล้วก็ถุงเท้าอย่างนี้ ให้ปิดไฟก่อน โอเค คือแบบ นี่ฮะ แอเรียล ซึ่งใช่ฮะ ผมไม่มีไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ตั้งมันอะ กับน้องยูกิที่พี่ผมซื้อมาให้นะฮะ แต่จริงๆแล้วตอนนั้นผมอยากได้ชีนอนนะฮะ อุ้ย น้องฟุนเคอ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวค่อย ลูก เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ เดี๋ยวพ่อเช็ดให้นะลูกนะ อันนี้ก็เป็นน้องหมูน่ารักนะฮะ ท่านผู้ชมคงไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะว่ามันคืออะไรฮะ ใช่ฮะ มันไม่ใช่ขนม นี่คือตะกร้าผ้า แล้วก็ตะกร้า เอาเฮ้ย มันมาอยู่นี่ได้ไงวะเฮ้ย โอ้ มา เอาใส่ยกข้างในดีกว่า เออ อันนี้คือคอมของเพื่อนผมนะฮะ มันเป็นรุ่น Lenovo ซึ่งมันน่าจะซื้อมาสักประมาณ 20,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมไปซื้อกับมัน ซึ่งผมว่ามันดีอยู่ ซึ่งมันแตกต่างจากโน้ตบุ๊กของผมมากเลย เพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมมันหลายปีแล้ว ใช่ มันก็เลยแบบอาจจะมีอาการแบบพวกกดไม่ติดบ้างอะไรพวกนั้น ก็รู้สึกขัดหูขัดตาอยู่นะฮะ ก็ผมก็นี่แหละ ผมก็คิดว่าจะค่อยๆเก็บตังค์แบบค่อยๆเติบโตจากช่องนี้นะฮะ ก็ผมไม่มีอะไรทำจริงๆฮะ อ่านหนังสือก็ขี้เกียจอ่าน คือแบบว่าผมต้อง โอ๊ย คือว่าพรุ่งนี้ผมคิดว่าผมน่าจะมีไอ้สอบเขียนแผนนะฮะ พรุ่งนี้ผมคิดว่าผมน่าจะมีสอบเขียนแผน ใช่ นี่คือชุดเล่นของพวกผมนะฮะ ซึ่ง กล้องตัดอีกแล้ว กูเกลียดจริงๆเลยกล้องตัดเองเนี่ย มาฮะ เนี่ยคือโซนเสื้อผ้าของผมกับไอ้แม็กนะฮะ เพื่อนผมมันชื่อแม็ก แล้วก็อันนี้คือผ้าเช็ดตัว มันไม่รู้นะว่าทำไมมันชอบเอาผ้าเช็ดตัวมาใส่ในนี้ กับไอ้แขวนในนี้ แม่งเปิดยากชิบหาย บอกเอาตรงๆเลยนะ แม่งเปิดยากชิบหาย และนี่ฮะ คือตู้เสื้อผ้าอีกฮะ เช่นมีใส่พวกชุดนักศึกษา ชุดอะไรพวกนี้มากมายเยอะแยะก่ายกองนะฮะ นี่ก็ไม่ต้องบอกหรอก ใช่ฮะ ท่านผู้ชมอาจจะว่าห้องมันรก ใช่ฮะ รกจริง รกแบบรกไม่มีอะไรรกเลย อันนี้คือ เฮ้ย มึงไปไกลๆกูหน่อยดิ เออ กูต้องจัดมา กูต้องจัดละ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน กูค่อยจัด หนังสือก็ขี้เกียจอ่าน นี่คือที่ใส่สลิปของผมนะครับ ท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าผมสะสมอะไร ใช่ฮะ นี่ฮะ ของสะสมผม เรียกว่าแวนการ์ด แค่นั้นเองนะฮะ เป้าหมายของผมกะว่าจะ นี่ฮะ แอดไวเขามาให้ เพราะว่าแอดไวมันดีนะฮะ ก็เลยเขาให้ผมมา ผมก็รู้สึกว่าแบบ เออ เขาบริการดีอะไรพวกนั้น ผมคิดว่าผมน่าจะได้ไปใช้แอดไวอยู่ โอ้ย รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสกปรก สกปรก สกปรกจริงนะฮะ ไม่ได้โม้นะฮะ เป็นคนสกปรกจริงนะฮะ เซเว่นโดราเอมอน เก็บไว้ก่อน ขนมเอาไว้ตรงนี้ ขวด โอ้ย โอเคนะฮะ <laughs> สภาพเตียงนอน ไม่เป็นไรฮะ เพื่อนผม ไอ้แม็กมันนอนฝั่งนู้นฮะ ผมเหรอฮะ นอนข้างล่างเนี้ย <laughs> เออ ถ้างั้นก็ขอเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อกี้พูดผิด เปลี่ยนเป็นกล้องหลัง สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูช่องเล็กๆของเราที่แบบว่าการลงคลิปแบบไม่เป็นเวลา อยากลงยังไงก็ลงนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันยุ่งจริงๆนะ เพราะว่าต้องสอบต้องอะไรพวกนั้นนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เกจะพูดอะไรต่อดีวะ <laughs> จะพูดอะไรต่อดี เอาไงดี เอาเป็นว่า ถ้าพวกคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นการให้กำลังใจผมนะฮะแบบ อย่างน้อยก็เข้ามาแค่ดูเฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องแบบกดไลค์กดอะไรก็ได้นะขอแค่แบบ เนี่ยเอาไงเดี๋ยวเออช่างมันเถอะนะก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมด้วยนะฮะขอขอบคุณครับ